การเคลื่อนที่แบบโปรเจกไทล์ การเคลื่อนที่แบบโปรเจกไทล์หรือการเคลื่อนที่วิถีโค้ง เป็นการเคลื่อนที่ของแนวราบ และแนวระดับไปพร้อมๆกัน โดยที่แกน x จะมีความเร็วคงที่ เช่น การขว้างลูกบอลออกไปข้างหน้า แต่เนื่องจากมีแรงโน้มถ่วงของโลก ดึงให้ลูกบอลตกลงมา จึงทำให้วิถีของลูกบอลพุ่งออกไปตรงๆ และโค้งลงมาด้วยพร้อมๆกัน ทิศทางการเคลื่อนที่แบบโปรเจกไทล์จะโค้งขึ้นไปจนถึงจุดสูงสุด หลังจากนั้นก็จะตกลงมาที่พื้นระดับเดิม มีลักษณะเป็นรูปแบบกราฟพาราโบลา เดี๋ยวเราจะลองวิเคราะห์การเคลื่อนที่แบบโปรเจกไทล์กัน อย่างแรกคือความเร็ว ในช่วงเริ่มแรก วัตถุจะเคลื่อนที่โดยทำมุมกับแนวราบ และมีความเร็วต้นทั้งในแกน x และแกน y นั่นคือวัตถุจะเคลื่อนที่ไปข้างหน้า พร้อมกับเคลื่อนที่ไปข้างบน เมื่อวัตถุเคลื่อนที่ไปข้างบน ความเร็วในแกน x จะเท่าเดิมเสมอ ในขณะที่ความเร็วในแกน y จะมีค่าลดลงเข้าใกล้ศูนย์ เมื่อความเร็วในแกน y เท่ากับศูนย์ วัตถุก็จะอยู่ในจุดที่สูงที่สุดจากพื้น เมื่อขึ้นไปถึงจุดที่สูงที่สุดจากพื้นแล้ว นั่นหมายความว่าวัตถุจะไม่เคลื่อนที่ขึ้นไปอีกแล้ว ต่อมาวัตถุก็จะเคลื่อนที่ลงมาจากจุดที่สูงที่สุด พร้อมกับเคลื่อนที่ไปข้างหน้า ในช่วงนี้ความเร็วในแกน x จะยังเท่าเดิม แต่ความเร็วในแกน y จะมีค่าเพิ่มขึ้น ใกล้เคียงกับค่าความเร็วต้นในแกน y จนกระทั่งบอลตกถึงพื้น ค่าความเร็วก็จะเท่ากับศูนย์ สรุปผลได้ว่า ความเร็วในแกน x จะเท่าเดิมเสมอ ส่วนความเร็วในแกน y ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงตามตำแหน่งของวัตถุ ต่อไปคือเวลา เมื่อวัตถุเคลื่อนที่โดยทำมุมกับแนวราบโดยมีความเร็วต้น วัตถุก็จะมีเวลาอยู่บนอากาศจนกว่าจะขึ้นไปถึงจุดสูงที่สุด แล้วตกลงมาที่พื้น การเคลื่อนที่แบบโปรเจกไทล์จะมีการเคลื่อนที่เกิดขึ้นสองแกนในเวลาเดียวกัน ก็คือ แกน x และแกน y ดังนั้นเวลาที่ใช้ในการเคลื่อนที่ทั้งแกน x และแกน y จึงมีค่าเท่ากัน ต่อไปคือความเร่งในการเคลื่อนที่แบบโปรเจกไทล์จะมีความเร่งเพียงอย่างเดียวคือ ความเร่งจากแรงโน้มถ่วงของโลกที่คอยดึงวัตถุลงจากอากาศ ซึ่งมีค่าเท่ากับ 9.8 เมตรต่อวินาทีกำลังสอง ความเร่งโน้มถ่วงจะมีทิศชี้ลง และมีค่าคงที่ตลอด และสุดท้ายคือระยะทาง มีสองระยะทางที่เราควรให้ความสนใจคือ ระยะที่วัตถุขึ้นไปถึงจุดที่สูงที่สุด เมื่อความเร็วในแกน y เป็นศูนย์ และระยะที่วัตถุเคลื่อนที่ไปได้ไกลที่สุด สมการของการเคลื่อนที่แบบโปรเจกไทล์ เริ่มต้นที่สมการการเคลื่อนที่ในแนวแกน x ในแนวแกน x ความเร็วจะคงที่หรือไม่มีความเร่ง ค่าความเร็วต้นไม่ได้อยู่ตรงแนวแกน จึงต้องใช้หลักการแตกเวกเตอร์เข้าช่วย โดยทำมุมเซตากับแนวราบ โดยค่าความเร็วต้นแนวแกน x จะเท่ากับค่าความเร็วต้นคอสเซตา ค่าความเร็วต้นในแนวแกน y จะเท่ากับค่าความเร็วต้นไซน์เซตา ดังนั้น สมการการเคลื่อนที่แบบโปรเจกไทล์ในแนวแกน x จะเป็นระยะทางในแนวแกน x เท่ากับความเร็วต้นในแนวแกน x คูณกับเวลา ในแนวแกน y จะมีความเร็วไม่คงที่ สมการการเคลื่อนที่แบบโปรเจกไทล์ในแนวแกน y จึงใช้สูตรสมการการเคลื่อนที่แนวตรงมาปรับใช้ในการคำนวณ ระยะทางที่ขึ้นไปถึงจุดที่สูงที่สุด หาได้จากความเร็วต้นกำลังสองคูณไซน์กำลังสองเซตาหารด้วย 2 คูณค่าความเร่งโน้มถ่วง ระยะทางที่ไกลที่สุดหาได้จากความเร็วต้นกำลังสองคูณไซน์2เซตาหารค่าความเร่งโน้มถ่วง เวลาที่วัตถุใช้ตกถึงพื้นหาได้จาก 2 คูณความเร็วต้นคูณไซน์เซตาหารความเร่งโน้มถ่วง การนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน กิจกรรมหลายอย่างที่เห็นในชีวิตประจำวัน เช่น การโยนมะพร้าวและแตงโมของชาวสวน การโยนและรับถังปูนของช่างก่อสร้าง การเล่นกีฬาหลายชนิด เช่น วอลเลย์บอล ฟุตบอล เทนนิส แชร์บอล พุ่งเหลน ต้องมีการโยนหรือขว้างวัตถุต่างๆ ในกิจกรรมที่ได้กล่าวมาแล้ว จะเป็นเส้นโค้งทั้งสิ้น ส่วนทฤษฎีเราสามารถนำมาคำนวณใช้ในทางทหารได้ เช่น การยิงจรวด เป็นต้น ก่อนที่เราจะจบเรื่องนี้ รู้หรือไม่ว่าในการเคลื่อนที่แบบโปรเจกไทล์วัตถุจะเคลื่อนที่ไปตกไกลที่สุด เมื่อเรายิงวัตถุที่มุม 45 องศา เนื่องจากสมการหาระยะทางที่ไกลที่สุด เท่าความเร็วต้นกำลังสองคูณไซน์2เซตาหารความเร่งโน้มถ่วง เมื่อมุมเซตาเท่ากับ 45 องศา ไซน์2เซตามีค่าเท่ากับไซน์90 องศา ไซน์90 องศามีค่าเท่ากับ 1 ซึ่งเป็นค่าสูงสุดสำหรับฟังก์ชันไซน์ ไม่มีมุมอื่นระหว่าง 0 องศาถึง 90 องศา ที่ให้ค่าไซน์เท่ากับ 1 ในสมการนี้ ดังนั้นมุม 45 องศา จึงเป็นมุมที่วัตถุเคลื่อนที่ไปได้ไกลที่สุด สำหรับเรื่องการเคลื่อนที่แบบโปรเจกไทล์ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ